สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการเปลี่ยนรถเมล์ร้อนเป็นรถเมล์ไฟฟ้าทั่วกรุงเทพกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันของขสมก.หลังจากที่มีข่าวเรื่องการจะเปลี่ยนรถเมล์ร้อนมาเป็นรถเมล์ เอ็น จี วี มานานหลายปีมาถึงตอนนี้ขสมก.ก็เลือกที่จะเปลี่ยนเป็นรถเมล์ไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเตรียมจัดหารถเมล์ไฟฟ้าทดแทนรถเมล์ร้อนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันเพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีปัจจุบันและทิศทางนโยบายพลังงานสะอาดของภาครัฐทั้งในแง่ต้นทุนเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นรวมทั้งจะช่วยลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงและการปล่อยก๊าซคาร์บอนของประเทศขณะที่ราคารถ อี วี ในปัจจุบันเริ่มมีแนวโน้มที่ถูกลงและมีต้นทุนการดำเนินงานต่ำกว่ารถ เอ็น จี วี อย่างชัดเจนด้วยนะครับโดยนายกิติการจอมดวงจารุวรพลกุลผู้อำนวยการขนส่งมวลชนกรุงเทพกล่าวว่าโครงการดังกล่าวรอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบสามารถเซ็นสัญญาได้ทันทีและจะรับมอบรถล็อตแรกจำนวน ห้าร้อย คันได้ภายในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะทยอยรับมอบรถครบทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญของการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบขนส่งมวลชนพลังงานสะอาดในกรุงเทพนะครับโดยขสมก.นะครับระบุชัดเจนว่ารถใหม่ที่จัดหานั้นจะช่วยลดภาระต้นทุนรวมได้อย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในส่วนของต้นทุนเชื้อเพลิงการเหมาจ่ายค่าซ่อมบำรุงที่ลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการรถเมล์เก่า โดยนายกิติการนะครับกล่าวอีกว่าปัจจุบันขสมก.มีรถโดยสารประจำทางอยู่ในระบบบริการจำนวนทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยแปดสิบสี่ คัน โดยในจำนวนดังกล่าวนำรถออกมาวิ่งให้บริการอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดหรือเฉลี่ยประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คันต่อวันเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ทั้งนี้หากแบ่งตามประเภทรถโดยสารจะพบว่าขสมก.มีรถโดยสารธรรมดาหรือว่ารถร้อนอยู่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คัน ส่วนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ คัน เป็นรถโดยสารปรับอากาศรถแอร์และรถพลังงานสะอาด ในส่วนแผนการยกเลิกรถเมล์ร้อนนำมาวิ่งให้บริการประชาชนนั้นขสมก.ตั้งเป้าใช้รถพลังงานสะอาดและปรับอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายระยะยาวของขสมก.ที่มุ่งเน้นให้ระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพหันมาใช้พลังงานสะอาดเต็มรูปแบบสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์พลังงานของชาติและเป้าหมายการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยในขณะที่รถเมล์ร้อนที่ยังมีสภาพพอใช้งานจะถูกจัดให้เป็นรถสำรองที่สามารถนำมาให้บริการในกรณีพิเศษเช่นงานกิจกรรมสำคัญและงานเช่าเหมาคันหรือการให้บริการในช่วงรถหลักอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงเป็นต้นนะครับในปัจจุบันผู้โดยสารรถโดยสารประจำทางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีประมาณหนึ่งล้านคนต่อวันโดยขสมก.มีสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอื่นๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ